ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ แม่พระผู้ใจบุญนะคะ คุณแม่พูนนะคะ ที่เมตตานะคะ ส่งกล้วยมาให้คุณยายทานนะคะ แม่จ๋าเมื่อวานคุณยายก็ทานไปแล้วนะคะ เช้า 30 เย็น 30 นะคะ แม่จ๋าขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะระยะนะคะ แม่จ๋าวันนี้แม่ควานก็จะทำการป้อนให้คุณยายทานก่อนไลฟ์นะคะ10 หวีนะคะ แม่พูนจ๋าขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เราจะทำการป้อนให้คุณยายทานนะคะ
โจ เฮ้ย เออมันจะตำนะ มานี่ออกออกออก
อันนี้ดีเลย
ออกนี่หน่อย
ตัวเราดี อยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยกุญแจรถเฮ้ย
ก็กราบขอบพระคุณแม่พูนอย่างสูงเลยนะคะ
ในกระเป๋า
แม่จ๋าที่เมตตากรุณานะคะนำกล้วยหวานๆมาให้คุณยายได้ทานนะคะ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุณประกรรมปกปักรักษาแม่พูนด้วยนะคะ ท่านร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ท่านร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอกราบขอบพระคุณที่เมตตาคุณยายดาวเรืองนะคะ ทั้งหญ้าอ่อนและกล้วยสุกนะคะ แม่จ๋าขอให้ครอบครัวของคุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่จ๋า วันนี้ก็จะป้อนให้คุณยายทานนะคะ10 หวีก่อนจะไลฟ์นะคะ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ควานเล็กก็ทำการป้อนให้แล้วนะคะ
เติมน้ำมันละ
ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
กี่นาทีเลย
แม่ฟ้าผู้ใจบุญนะคะ แม่นางฟ้าผู้ใจบุญนะคะ คุณแม่พูนนะคะ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ